ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารที่เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ นี่คือบริเวณ โดยรอบนะคะ
เดี๋ยวกำลังจะเช็คอีกค่ะ